แดกคืออย่างว่ามึงมาแต่หึง
สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านป้าบ่ได้มาเห็นตั้งหลายเดือนพี่น้องเอ้ยต้นกล้วยปกหนาเฮือนเรียบร้อย ตอนเฮามาบ่ทันได้ปกพี่น้องวางหั่นนะบัดนี้มันเด้อโนกมาปกนะบ่ได้มาหลายเดือนพี่น้องเอ้ยความเปลี่ยนแปลงแตกต่าง คือเพิ่มเติมคือเหล้าพุ่นนะเอาเหล้าออกมานาเรียบร้อย โอ้ยอีหละมาก่อนแม่เลย
ว่ากันสิหาโลนะหมอน้ำข้าวปุ้นนี่เนาะ
อ้ายมาก่อนแม่แล้วอีหละนะ
เนาะ
ช่องหมอบ่
มื้อนะเศร้าโลมื้ออันใส่แดกเศร้าโลมื้อนะหมอก็ใหญ่นะยังหน้าเบิด
เอาหมอหมอหมอหูนั่นจ้ะนั่นทานนะ
ใหญ่โพด
นั่นใส่ซึ่งนะบ่
ก้นซึ่งใหญ่บ่
ยายจอย ยายจอย
ไปใช้กับหมอใหญ่ตัวน่ะ
ยายจอย
ไปช่องหมอเอา
โอ้ย เอิ้นกับบ่คานเนาะ
ฮึฮึ
เอิ้นกับบ่คาน
เฮ้ยเฮ้ย
ขี่องค์
กินเลย
ไอ้เนื้อไปใส่แหละ
ขี่องค์ ขี่องค์ ขี่คุยข้างเอิ้นกับบ่เว้านำ
พี่น้อง
วู้
กินกระดูกยังไงมาจะกิน
บ่ได้มาเห็นแต่เฮิงละลืมบ่สงสัยเฮ้ยอ้ายบ่ลืมพี่น้อง
บ่ลืม บ่ลืม
เว้าหยอกเพิ่น
มาจะกิน
บางเนื้อไปล้างก้น เนื้อไปล้างก้นมันขี้
มันขี่ไปในห้องน้ำแล้ว
นะไซอันสมุนจะเก่าขึ้นร้ายไปใช่บ่ล่ะ
เขาไข่เขาหนาว
โอ
อ่ะเอาร้อยแก้วให้เอ้ย้นะ
แต่คนทีบเลย
เออเออเออ
เขาเข้าบ้านที่สว่าง
แนมลงไปนี่เห็นอยู่เฮือนเขานี่
มาวันเกิด
แนมลงแต่เฮือนเจ้านี่เห็นอยู่บ่ใช้ดาว
โอ้สุดสายตาโลก
แนมเห็นอยู่
บ่เห็นเจ้า
เห็ดขึ้นแล้ว
เออเขาตั้งเขาแล้ว
ใช่
ถึงต้นค้ามต้นนี้แหล้วมันหักยับไปทางนั้นยังเห็นกัน
เบิ่งเป็นหยังบักหลาเป็นหยัง
เป็นวัดสบาย เห็นบ่โค้งมันดอกสุดกูแหละแค่หวยโลก
เอ้ยเห็นรีบๆหน่อยหนึ่งผู้
เออ
เออเออเห็นหน่อยหนึ่งแนมเห็นคิมิมเอาเฮ้ยซ้ายตัวเฉดยังเฮ้ยนี่
เอาตักมาแต่หน้าบ้านมันมันมันเที่ยวยากก็เลยตักมาไว้นี่
โอ้
เออเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาโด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 
อืมโหระพาร้านทรายเพิ่นไปหามางานวันเกิดน้องท่านว่าซั่นเฮ้อใช้ไปหายโอ้ยติดแต่แท้ติดแม่นะโอ้ยออกแต่ห่างกันก็บ่ได้โอ้ยเฮ้ยแนมเห็นน้อยหนึ่งแต่สิซูมให้พี่น้องเบิ่งมันเห็นบักคักพี่น้องเอ้ยผู้เพื่อนน้อง
ช่วงมาเดินไหน
เทียงโหส่งมาเดินพุ่นน่ะเทียงหน้าน้องเนย
เที่ยงหน้ารุ่นใหม่คือกันครับ
<laughs> เขาก็อยากได้โมเดิร์นคือกันเนาะ หาก็ได้แต่เสาบ่
เขาอะไรก็เป็นไม้
เขาเฮ็ดเองซะบ่ดาว
อืม ทีม
เขาเขา
ทีมเขาหั่นแหละก็มีทีมคือกัน
อ่าม้างปานน่ะบ่ได้สูญเสียบ่พวกสังกะสีพวกไม้น่ะ
ก็มีเสียอยู่ก็บ่เสียหลาย
โอ้เขาก็สิใช้บ่หลายดอกเนาะ
อืม
มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยอยู่บ่งบประมาณน่ะ
บ่เฮาบ่ได้รับ
ไผถือจกน่ะพี่อ้ายไปขุดยังเนาะพี่อ้าย
บ่
ขุดยังเกาะ
มาแต่ห้องน้ำ
อ๋อไปเข้าห้องน้ำ อืมอ้าวบ่บ่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยบ่ งบประมาณเขาน่ะ
เฮาบ่ได้รับเพราะว่าเขาเขาบ่อนเขาบ่สน
เขาบ่บ่อยากให้ช่วยเหลือว่าซั่นซะ
อืม
เออเว้าจั่งเว้าง่ายๆโลด
เขาย้านเขาย้าน
อืมเออเว้าจบเขาย้าน
มีแต่เขาเขาอันนั้นเองดอกเขามีทีมของเขา
อืม เออ เขาคุ้มเขาแหละ
อา
อย่างเขา
ทีมเขา
ทีมเขา เอ้าส่งยังบ่นุ่งอยู่สูอ่ะยืนเอาน้ำมึงดูลูกเอ้ยสิสิ
ไป
เคยไปน้ำเด็กน้อยไปอยู่ดอก
โอ้ยจะแม่นหยอดเนาะสู
เออ
คนบักใหญ่ๆ
ถ้าว่าหมอกินนมบ่ถือ
ปีไปไข่ซ้
กินนมบ่ถึก
ไข่นะ
เคยไปนำเด็กน้อยหั่นน่ะนะให้เอื้อยอุ้มได้ สิอีกได้พุ่น
อยากให้พาไปเล่นนะฮะเนาะ
ใส
หวาย
เด้ร้อยมันอยากให้มึงพาลงมาร้อย
เฮ้
เออซั่น
เพิ่นให้ไป
งานวันเกิดน้องธันวาครบรอบหนึ่งปีแม่นบ่นี่
เต้นตึง ตึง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  แม่
พอดีเลย
ปีหนึ่งแล้ว
คือว่าแป๊บเดียวเนาะ
ว้าย
ย่างและเข็ม
ย่างตั้งไข่เอง
ยังยังก็จับจับจับ จับย่าง
โอ้บางคนน่ะสิย่างก่อนขวบเนาะ
กะย่อย
เป็นบางคนได้พี่น้องจ๋า
อ้ายกะขี้มุงน้องกะขี้มุงย่อยมาทำนะ
โอ้ย
ไปเด้อพี่น้อง
บ่ได้มาหลายเดือนพี่น้องเอ้ย
นัด นัดกันว่าสิบเอ็ดสิบสองโมง
นากะล่มใส่โจ๊กบาท
ก็บอกแล้วขนาดชวนเรามากินว่างั้นงานเรายังบ่ว่างมาเราบ่ค่อยว่างหยังว่านะ
อืม
นัดกันสิบเอ็ดโมงตอนนี้เด้
ยืนห้างแน่แล้ว
สองโมง
ได้ปีหนึ่งละ
สองโมงสิสองโมงแล้ว เราบ่ค่อยว่าง อาคิกจะ อาคิกจะ เฮ้ย
โอ้ยเอามามันสิอยู่บ่
ฮะ
หายน้ำจะสิตาย
เฮ้อ เฮ้อ
หน้าเพิ่นไปลบจะโจกซะบ่ไกลน้อยน่ะ
เออ มันเสียในหันใจ
บ่
อะตึง
คน
ลง
ตึงตึง
คนมักยิ้มหามักยิ้มบ่มาเฮ็ดหน้าบูดบ่ยู่อยู่
ไป
เฮ้ย
บังคับมันน่ะ
เออ
อาจจะเอ๋ มากินนมเจ้านี่มาไว้นี่ มากินนมเจ้านี่ อะ
เป็นนี่ก่อน
อืมคือตุ้ยบ่
ฮะตุ้ยบ่
จังว่าบ่เห็นแต่หึงคือตุ้ยกว่าเก่าได้สู้เพิ่นตุ้ย
โอ้ย
เออ
ไปก็ท่วงอยู่
เพิ่นตุ้ยโอ้ยแม่ใหญ่จ้อย
เอออยากไปน้ำยา
เออแม่จะไปเห็ดอันนี้
เก่าให้แวมให้แวมจิ
โอ้ยย่างจนสิปลิว
อันน่ะ อันนี้เจ้า
อยากลงอยากลงมา
พออยู่ตาราง
เบิ่งสิขึ้นเบิ่งเขาเฮ็ดหยังอยู่เทิงน่ะ
ไปเบิ้งฮะเสียงสนั่น
แล้วใส่เบิ่งหาหน้าตานะ ว่าคือมืดแท้เด้ โอ้ย มันคนหรือหมาอันนี้เจ้อ ฮะ
ถูๆเร็ว ถู
คนหรือหมาน้อยอันนี้ปากน้อยๆอมๆน่ะ
อืม
บ่ปากน้อยๆอมๆนี่นะ
อืม
โอ้ยคนบักใหญ่เนาะสู
อืม
ต้นน้อย เดี๋ยวเบิ่งเด้แต่ยังน้อยไผสิว่าเพิ่นสิน้อยปานนี้
อืม แก้มมันจังหวะ
เออ มันยืดห่างเล็กน้อยคือว่าแหละ อือ
เออพอใหญ่ไม่ใหญ่ มากอะ
ฮะ ไผบ่ใหญ่ไม่ใหญ่
ก็ใหญ่ไม่ใหญ่เท่าน้อย
โอ้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าน้องเนื้อมาแล้วพี่น้องผู้ผู้ผู้
มาแต่คืนกูหาร้านเรา
อยากมาแต่คืนนี่
พ่อใหญ่นะมาแต่คืนนี่คนเดียวเรา
มาแล้วขึ้น
มาแล้วเมื่อ
อืม แล้วพันให้ร้านเราเราละมา
โอ้ย เออร้านบ่สบายแล้วพันเห็นแล้วหั่นเนาะ
แม่นที่ วิ่งเลย
อืมบ่มีน้ำบ่แถวหั่นน่ะ
ฮะ
ไปแล้วยะ
บอตีนใหญ่มันบด
ถ้ามีน้ำก็ลดน้ำเขาเอาไปเพื่อแหละ
เออมาแล้วพู ยินค่ะฟันเห็นร้านแล้วมาเมื่อคืนแล้วเมื่อยเมื่อไหมบ่
อืมเขาย่ามบ้านที่เขาย่ามอะไรกันเนาะมา
โอ
คุณชาติ้
เออเออแม่นแม่นแม่น
ค่ะ มาเมืองเมือง
เออเออ
เลิกมาจากเขาน่ะเนาะ
เออเออเออ
คุณชาติย่ามดิ
อืมโถ โทรศัพท์ก็สองเครื่องสามเครื่อง
นั่นนั่นไปได้ไปขี่รถฮะ รู้เลยนานมากแล้วนะ
เขาเปิดน่ะได้อันนี้พัดลมไอน้ำนี่บ่
นั่นดิปากตัวน่ะ
เออต้องเสียบปลั๊ก
เขาเสียบปากเข้ากระปือตัวนี้
เออ
หมอตัวนี้
เออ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  เออแม่ใหญ่จ่อยแล้วเป็นเด้อโอเคนี่
อืม
เปิดตัวนี้เหมาะตัวนี้
หมอตัวนี้
อืม
อีกปอก
เย็นแห้งอยู่บ่
อืมเลี้ยงแห้งอยู่ไหน
โอ้
บอกให้น้อยนะพ่ออยู่ตรงนี้แล้วนี่
เออ
มันหมักฮอด
กลางเว้นเนาะ
กลางเว้นนะก็เปิด
มาเบิ่งสิเข้าไปเบิ่งก่อน บ่ได้มาแต่เหิงแหละเออข้าวปุ้นสิบห้าโล
อืมเอาคนข้างในก่อน ยานฮอดแต่
เออ
น้ำมันหอดแดดหรือน้ำหอดน้ำแดดวะ
เด็กเลยว่า
เออ
ปลา น้ำไก่บ้านบ่อีแม่
แม่นไก่ละเท่าได
เจ้าสิเฮ็ดเองบ่อีแม่
กำลังเว้าควันผู้บ่าวค่ะ
บ่ตำ สิตำถาสะคอนสะคอนเพื่อให้ตำถาตำหยัง
โดย อิหยังเอี้ย
ไก่
อิหยังเกาะ
เว้า เพิ่นชูนใส่ผู้บ่าวเพิ่นโทรไปเขาบอก
กำลังเว้าเรื่องผู้บ่าวประพัดไทยในอีน่านี่ก็ได้
เอา
ว่าจบก่อนจะเปิดกล้อง
กำลังสิเผาผู้บ่าว
เผากะเพราเลยสิเป็นหยังเนาะอีแม่
ก็ได้
อืม
เผากะเพราเลยสิเป็นหยังเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอ้ย
สวัสดีพี่น้อง ตำไก่ตำเบิร์ดไหม
อื
ตำไปแต่แล้วตำมาเดียวมันเป็นอย่าง
ม เพิ่นกำลังเฮ็ดน้ำไว้เฮ็ดตำไว้ท่าบ่มี
ในเพิ่งทักไปช่อง
บ่มีสิมาเฮ็ดเอง
มากินปลา
อ่ากระปุ่นสิบห้าโล
ไป
สิบห้าโลเพิ่นบอกผู้ใดแน่นี่สุ
บ่ได้หลายนะมีแต่ ก็พี่น้องนี่แหละ
บูธกับห้อง
อ่าอุ้ยบักน้อยๆลูกผู้ใดอะน่ะอีน้อยๆ
ลูกอ้าย
น้องนัด ลูกใต้เพิ่น
เอ อ
พูดไม่ใหญ่ได้
โอ้
ไปมาเลยไปมาเลย
ยังหิวเต็มที่พูด
มามามา
เออ
นั่น <laughs> บ๊ายบายนะแม่ลูกบ๊ายบายนะแม่
ไปดีแล้วสบายดี สบายดี สบายดีไหม
แม่ใหญ่ก็พ่อใหญ่มาแล้ว
กินบ่ กินบ่หุงชุบครับ
คิดดูเหรอ
อืม
กินอยู่หุงชุบนี่ นี่
อืม
เห็นบ่น่ะ
เป็นไง
อ่าโทรขึ้นมาเฮือนพี่ติ
ฮะ
อืม
ขึ้นมาเตียงติ
กินบ่หุงชุบโอ้ยสิ
เฮ้ยง่วงปังได้เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ไปเวลาเต้
ยามมันเขาเสียบไพ่แล้ว
ไปคือเรือนนะ
ไม่ต้องย่ามดอกอยู่ที่แล้วพูดตังติงมือนั่นเด้
อืม
ตังกับพากันนั่งอยู่ทางผู
โอ้ ยผู้ ถ้าเห็นหน้าพี่อ้ายเฮา
ได้
โอ้พี่อ้ายหล่อขึ้นกว่าเก่าได้นี่น่ะเว้นแต่เฮิงเอ้ย <laughs> หล่อขึ้นกว่าเก่า บ่ได้เห็นหน้าก็จักเทิงเหรอ
อาจจะเห็นว่า
อ่ะก็สิเห็น
คือเก่า
หล่อขึ้นกว่าเก่าโอ้กระสู้เลี้ยงเป็ดหลายบ่กระสู้ บ่อยาก
เป็ดชานสิบสอง
บ่อยากขายบ่เอ้ย
ฮะ
บ่อยากขายบ่
ขายบ่ซุ
ขายบ่
ขายน้องโลด
มันเกิดบักห้ามบ่อันนี้นะ
มาน้ำ
ขายก็ขายเลย
ตักบอกอยู่
โตเท่าไหร่
ฮะ
ซ้ำหมู่หั่นแหละ
โตนบ่ได้ใหญ่
ยังบ่ทันฮอดโล
มัน มันเท่านั้นนั่นได้เลย มีมีแต่เป็ด
สำได้สมูน่ะดาว
ของมาให้หลาย
สำได้สมู
อันนี้นะ
เป็ดน่ะ
พอดีเบิดเลย เฮ็ดใหม่ๆได้นี่บอก
อืม
กินตกไปพี่น้องสิเอาให้ไฟ
มันบ่ได้นะปีนี้นะมันบ่มี
ได้มาให้ลูกสาวอีกสองอัน
บ่มีอึดบ่ได้
ขายน้ำแล้วมันเกลือเขาเฮ้ยเกลือมันกินหลาย
ได้ยังไงเอาออกมาลูกเนี่ย
ได้ยัง
เป็ดมันกินหลายกว่าไก่นะยาย
อืมอย่าไปไหน
ผูกจุกมาให้บักห้ำ
เออเดี๋ยวข้านั่นน่ะสิมาหาใหม่เด้อ
บักห้ำบ่มักบักผูกจุก
อืม
ตกลงว่าขายแล้วล่ะอืมเดี๋ยวสิมาหาใหม่เออขายอยู่แล้ว
อืมขายอยู่แล้ว อันนี้มีที่ทำนะถือเอามาเลี้ยงซื้อมาเลี้ยงก็พอดีนะ
โอ้ยกำลังเป็นบ่าวเป็นสาว
อืมเป็นบ่าวเป็นสาว
ผู้ใดผู้ พูนผู้
ประกอบก็ได้ต้อง
ทำเนี่ยที่ปลาย เอาผู้ดีน
โอ้ กินหลายกว่าคนอีกบ่พี่อ้าย
ได้เขาไม่ได้ไรแล้ว
<laughs>
ได้แต่เป็ดบ่
ก็บักกุ้งนี่นะมันเป็นยัง
ปลูกบักหุ่งหลายเลยเนาะดอง
ห้วยถึงว่าบัก
หอบเพื่อน
ตายปลูก
มันจะเมิดเลยนะมันซุกจิเมิดแล้ว
ไปห่อบักหุ่งมาหลายดีแล้วผู้ เนี้ยบักน็อตบ่น่ะนะ
มึงนอนนี่
บอกนาว
มักนาว
อ้าวนึก
นาวใหญ่
ฮาว่าบักน็อตอืม
ไปใส่
อ่
ในเพื่อนทำมันตาย
มาพักอันนั้นนะจะได้มาแกงใส่
า โหมักผักก็ได้มา
ใส่ แกงใส่อันนั้น
อืม
ใส่
อ่า
มักผัก
ใส่ไก่
เออใส่เป็ดใส่ไก่แซ่บแล้ว
ปังเอาให้ปังที่มียังไง
เออมักผักปุ่มอันนี้นะ
ไปสิมาอยู่แล้วเห็ดทาแล้ว
หมอทางหอยปังเขาบอกมินี่นะ
เออ
เห็ดยังถูก
เห็นหน้าเขาปุ้น
กิน
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นก็ได้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
อืม หือ
เอา
หือ
รั่ว
ทำไม
ขึ้นมาพี่ อ่า
เอ้ยเอ้ย
คนมักฮ้อน
สิครับโหลด
หนาว
สิครับโหลด
หนาวชอบสมือเป็นบัดเป็นไอเลย
อ่าจริง คือห่อนแท้วะ มื้อนี้ผัดห่อนเนาะซูเนาะ
ฮ้อนแห้ง
ว่าเนี่ยว่าเย็นเย็น
ลมแห้งบ่เป็นตาอยู่ทางนี้นะ
เออ
ลบตน
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
มิแต่ซี่ไปได้น่ะ มิแต่ซี่ซี่เป็นหยังกับซี่ใส่ถามนะวะ
สบายดี